สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บยินดีต้อนรับสู่
อันดาแฟมิลี่ Channel
วันนี้ดามาทำอะไร
มาหาขนมฮาโลวีนกันครับ
โอ้เดี๋ยวเรามาดูขนมฮาโลวีนไปกินกันเดี๋ยววันนี้จะไปดูซิว่ามีขนมอะไรบ้างในเซเว่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับขนมฮาโลวีนไปกันไปดูซิมีอะไรบ้าง
เอาไปกัน ว้าว
ได้ขนมไหมยัง
ได้มาแล้วครับ
เดี๋ยวไปเปิดดูที่บ้านใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคพร้อมแล้วไปกันเลยมา ตอนนี้เรากลับมาจากเซเว่นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะมาแกะขนมกันอ้าวแล้ววันนี้อันดาพาใครมาด้วย
พี่มงคล
พี่มงคลนะครับจะมาช่วยอันดาแกะขนมวันนี้เราเลือกขนมฮาโลวีนใช่ไหม
ใช่ครับ
มาดูกันซิว่าขนมฮาโลวีนจะมีอะไรบ้างไหนมาดูกันเลยมีอะไรครับ
ป้า
ไหนพี่มงคลช่วยน้องหยิบออกมาเร็ว
มีหลายอย่างเลยมีหลายอย่าง
จะมาจัดโชว์สวยๆหน่อย
มาจัดโชว์แบบให้อยู่
หันมาหน้ากล้องโชว์เพื่อนๆโชว์น้องๆหน่อยว่ามีขนมอะไรบ้างครับเมื่อกี้อันดาไปเลือกกับพ่อมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยน่ากินหลายอย่างน่ากินไหมพี่มงคล
อะไร น่ากินครับ
โอ
น่ากินมากค้รับ
โอ้โหได้ขนมมาเพียบเลยอ้าวใครจะรีวิวก่อน
ใช่ครับ
อันดาเลยครับอันดาเลย
รู้เลย
อันดาจะเลือกหยิบอันไหนก่อน
เอานี้ละกัน
อันนี้คืออะไร
มันไม่รู้อะครับแต่อาจจะเป็นลูกอม
เหรอไหนล
มันคือเยลลี่
องแกะดูสิ
ครับ
แกะแล้วแบ่งพี่มงคลกินด้วยนะ
แกะให้หน่อย
มา
แกะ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 
พี่เจ๊
พี่มงคลช่วยน้องแกะ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ้าวไหนดูสิมีอะไรข้างใน เฮ้ย
โอ้ย
ไหนขอโชว์หน้าตาให้เพื่อนๆดูก่อน
มันล็อกเว้ย
อุ้ยมันเป็นรูปแบบไอ้นี่ด้วยไงเดคูล่าเครซี่เจอรี่
Crazy Jerry หมายความว่าเป็น
ไหนอันนี้พี่มงคลแกะอันนึงดิต่างกันยังไง เหมือนหรือต่างกันยังไงคนละสีเดี๋ยวรอพี่มงคลก่อนเดี๋ยวค่อยมาแกะรีวิวพร้อมกันทีเดียวนะครับ
ครับ
ว่าน่ากินแค่ไหนโห แต่จริงๆขนมฮาโลวีนเยอะมากนะในเซเว่นอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้เราไปเลือกกันมานะโอ้ ไหนของพี่มงคลโชว์เป็นรูปอะไรเนี่ย
ผมเป็น รูปแบบเหมือน คนมาอ้าปากแล้วมีอันนี้ครับ
เฮ้ยมันเป็นรสอะไรเนี่ยของพี่มงคล
เหมือนจะเป็นโคล่าครับ
อ๋ออ่ะแกะแกะ
หนูแกะแล้ว
เดี๋ยวลองชิมให้เพื่อนๆดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
สัตว์ประหลาดที่สุดยอด
คะแนนเสร็จแล้วโอ้ไหนดูของพี่มงคลเป็นรสอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
โคล่าครับ
โคล่าแล้วมันกินยังไงไหนโชว์หน่อยดิโชว์เพื่อนๆโชว์น้องๆหน่อยดิแกะยังไงเป็นไหมเฮ้ย
เกะ
มันเป็นอะไรเจลลี่เหรอ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยกินยังไงเป็นไหมเป็นไหม
เกะไง
ส่วนเขา
<laughs> ไหนดูดิ
อ๋อ
มันกั้นอยู่
อ๋อมันบีบออกมาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวโอ้ยโชว์หน่อยกินหน่อย
กินเลยกินเลยครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นแบบเยลลี่แบบเหมือนโดนขย้ำมา
โดนเหมือนโดนรีดออกมาใช่ไหม
ต่อไปของหนูสตรอเบอรี่
ไหนดูดิ อุ้ย ใช้แรงเยอะนะเนี่ย ออกไหมออกไหม ออกไหม
ไม่ถนัด
ต้องใช้ความรุนแรงใช้ความรุนแรงมาแล้วมาแล้วเอายังไม่ออกเลยรีบกินแล้ว
มาให้พี่แกมา
ออกโชว์เพื่อนๆกันสิ้
โอ
โอ้มันเหมือนเป็นแบบรีดเอาไส้ออกมาเลยนะใช่ป่ะ
แบบ
เป็นไงบ้างของอันดา
อร่อย
อร่อย
รสชาติเป็นไงรสชาติอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
แล้วของพี่มงคล
ไม่รสโคลาครับ
เป็นรสโคล่า
ขอชิมได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
อ้าวแล้วพี่มงคลจะกินไงต่อ
แซ่บ กินได้ครับผมไม่รังเกียจครับ
อ๋อ แล้วพี่แบ่งแล้วน้องแบ่งพี่ไหม จะได้รู้แนะนำเพื่อนๆไหมว่าอันนี้เป็นไง
อันนี้อร่อยครับ
อร่อย
สามารถซื้อได้ครับ
อร่อย สามารถซื้อได้ที่เซเว่นโอ
เซเว่นครั้บ
มาชิ้นต่อไปดีกว่า
หนูอยากแกะ เป็นลูกอมแล้วกัน
น้องได้เลยครับ
ลูกอมเหรอ
โอ้
ไหนลองดูสิมันไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
นี่ของหนูเป็นโครงกระดูก
นี่เป็นรูปโครงกระดูกของพี่มงคลเป็นรูปลูกตาครับโอ้
ตา
มาแกะโชว์กันดีกว่า
มา แกะ
ของอันดาได้ยังอ้าวพี่มงคลได้แล้วนะครับ
ได้แล้วครับ แต่มันยัง
นะครับแต่อายาเนาะ
มันดื้อรั้นมันไม่
เดี๋ยวน้อง
ทิ้งขยะด้วยทิ้งขยะในถุงทิ้งให้เป็นที่นะครับไหนโชว์ของพี่มงคลได้มาแล้ว
ยอมขึ้นออกมาละ นี่ครับ
โอ้เป็นลูกตาแล้วมันขนมมันเป็นขนมเป็นเยลลี่หรือเป็นอะไรอ่ะ
ลูกตา
ลูกอมมั้ง
เป็นลูกอมของผมเป็นลูกอม
แล้วของอันดาเป็นรูป
เป็นโครงกระดูก
กะโหลกโอ้
กระโหลก
ชิมหน่อย อ้าว เป็นไงมั่งบอกเพื่อนๆรสชาติ
รสชาติเป็นส้มกับ แอปเปิลรวมกัน
อร่อยไหม อร่อยไหม
ผมเป็นเหมือนน้ำตาลเฉยๆครับไม่ค่อยมีรสชาติเลยมันหวาน
เหมาะไหมเหมาะสำหรับเด็กๆน้องๆไหม
แนะนำว่ากินให้ไปแปรงฟันด้วยครับ
เพราะว่าอะไร
fun ผุครับเดี๋ยว fun ผุ
เดี๋ยวฟันผุกินได้
ดำ
วนผัด
ของ ต้องแปรงฟันให้สะอาดทุกครั้งหลังจากกินของหวานใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ้าว
ไม่งั้นฟันมันก็จะผุไปเรื่อยๆจนทำ
เมื่อกี้แบ่งกันกินแล้วอันนี้แบ่งกันกินมั่ง
พี่ไม่น่าเกลียดน้อง
<laughs> หยอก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 โอเค
เนี่ยน้องเอาตรงนี้ได้
ขนมนี้มันมีของเล่นพิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนทำไงโชว์ดิ เอ้ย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 
ได้ไหม
ไหวไหมไหวไหมอึ๊บเอาจึ๊บแล้วไหน
ได้แล้ว คลิกแล้ว
ไหนแม่เปิดไฟดิ ไม่ใช่เปิดปิด ตึงว้าวโอ้คู่เลยอะแจ๋วมาก
เลยได้ครับ
โหนอกจากจะได้ขนมมากินแล้วยังได้ของเล่นด้วย
แต่
นี่ถ้าใครอยากได้ขนมแบบนี้พวกเราไปซื้อได้ที่เซเว่นใช่ไหม
ใช่ครับ
มันชื่อว่าจินเจี้ยน
เจียน
เจียมเช่น
มันจะ มีรูปเยอะแยะเลยอันนี้ก็จะเป็นรูปนี่เห็นไหม
ตลก
ตามหน้าซองใช่ไหมมีรูปกะโหลก
นี่สเกล หัวกะโหลกอันนี้
เป็นลูกบอล
eyeball
ไอบอล่
นี เห็นไหมเหมือนของพี่มงคลกับของอันดาเห็นไหมแจ๋วเลย
อันไหนโชก้าเรืองแสง โชก้า
ไหนโชว์ก้านเรืองแสงทีนึงนี่ นี่
ปิดไฟ
<laughs> ปิดไฟอ่ะแม่ปิดไฟโชว์อีกทีนึง1 2 3เย้ อ้าวชิ้นต่อไปแกะอะไรครับ
ไป
เหรียญ
เหรียญไหนขอดูที่โชว์ถุงหน่อยหน้าตาเป็นไง
เก็บได้ไหม
หน้าตามันเป็นสีดำแบบออกเวนส์เดย์
วินดี
เหรอไหนแกะออกมาโชว์เพื่อนๆหน่อย
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยการ์ด
การ์ด
อุ้ยการ์ดมิกกี้โอ้
halloween กี้
หยิบออกมาโชว์ทีละอันหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้เป็นของมิกกี้เมาส์
โอ้ยเป็นรูปมิกกี้เมาส์
มิก กี้หมี
โอ้มิกกี้เมาส์แบบมีนี่ไง
มิกกี้หมีครับรูปมิกกี้หมี
มีแบบ
สีดำครับ
อะไรนะ นี่มีแบบใยแมงมุม
ใยแมงมุม
อย่างมุม
ใช่ไหม
บอกเลยว่าต้องมีพิษใยแมงมุมอยู่ข้างในแน่
เนี่ยมีเป็นใยแมงมุม
ส่วนสีดำอาจจะมองไม่ออกเท่าไหร่
มองไม่ออก นี่ยังมองไม่เห็นเลยน้อง
อันนี้คือขึ้นสัญลักษณ์ว่าดิสนีย์
วันนี้ขนมน่ากินเพียบเลย นี่อุ้ยโหแปะหน้าอกได้ด้วยเหรอสติกเกอร์
แบะหัวนม
<laughs> อ้าวแกะเสร็จหรือยัง
เสร็จกันทุกคนแล้ว
ไหนดูดิ
ของหนูเป็นมิก้กี้
โอ ก็เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมเป็นช็อกโกแลตสอดไส้อยู่ข้างในหุ้มช็อกโกแลตอยู่ ไหนชิมโชว์เพื่อนๆหน่อยอร่อยไหมครับ ดูซิติดฟันเปล่า
อ้าว
อีกฟันครับใครกินแล้ว
เป็นไงบ้าง
มีความเป็น
คือ
อร่อย
ช็อกโกแลตในตัวเอง
อร่อย
อันนี้ผ่านไหมชอบไหม
เป็นแบบ
ผ่านครับ
ป่ะครับ
เหลืออีกกี่ชิ้นเนี่ยโชว์หน่อย
เหลือสองอันนี้แล้วก็
เหลือสองอันนี้ครับ
เหลือสองอันนี้
สองอันนี้ครับมีช็อกโกแลตกับเยลลี่
ก็เป็นรูปฮาโลวีนเหมือนกันใช่ไหม
ฮาโลวีน
เยลลี่หมู
ทำมาเพื่อแบบให้มันดูแบบเข้าธีมช่วงนี้
ฟักทอง
เดี๋ยวมาแกะกัน ชิ้นต่อไปแกะอะไรโชว์เพื่อนๆดีครับ
โชลี
เจลลี่
โชลี่หูมันข้างในมันเป็นรูปอะไรอะ
มันเป็นรูปกะโหลก
เยลลี่เจลลี่
ลิกโลก
กระโหลก
ไหนแกะออกมาโชว์หน่อยโอเคไหนหยิบออกมาโชว์หน่อยว่าหน้าตามันเป็นแบบไหน น่ากลัวเปล่า
ปิดตาปิดตาปิดตา
ปิดตาด้วยเขาหยิบออกมา โชว์หน่อยได้รูปอะไร
เฮ้ยหนูได้หนอนดำ
ไหน
เฮ้ยพี่รูปอะไรอ่ะ
ไหนโชว์หน่อยโชว์ดิโชว์ดิ
ได้โครงกระดูก โครงกระดูกดำ
พี่ได้เป็นรูป Skibidi
เหรอ
เฮ้ยพี่ Skibidi
ไหนอ่ะ
ชักโครก แกน้องชักโครก
พี่มงคลกินชักโครกหน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อยกินชักโครก
Skibidi อ่ะ
กินชักโครก อันดากินอะไร
กินโครงกระดูก
อ๋อกินกระดูกเหรอกินกระดูก
กินโครงกระดูกดำ
กระดูกหมาเหรอ <laughs> อันดากินกระดูกหมาพี่มงคลกินชักโครก
เลยผมเป็นแบบ ชักโครกกับหัวกะโหลก
<laughs> ของพี่มง
ชักโครกเน่า
เป็นไงชักโครกรสอะไร
รสสตรอเบอรี่ครับ
รสสตรอเบอรี่อ่ะแล้วกระดูกหมา
แยมสตรอเบอรี่
อร่อยดี
กระดูกหมารสอะไรเมื่อกี้
รสอะไร
ฮะ
รสโคล่า
อ๋อรสโคลาอันเนี้ยเป็นรูปอะไรอะโชว์หน่อยดิ
ว้าว
เป็น
มองไม่เห็นเลย
คุณลุง
คุณลุงอ้าวนี่หมดแล้ว
อ้วน
นิ้วจิ๋วครับ
พี่มงคลกินชักโครกหมดแล้ว
เบบี
ตะโคกอร่อยครับ
<laughs> ไหนหยิบมาดิคนละอันคนละอันหยิบมาโชว์
เยี่ยม
ทำไมชักโครกหวานจัง
หน่อย อ้าวเหรอ
เรื่องคนบอก
ชักโครก ชักโครกแจ๋วเลย
ฮ่าฮ่า
รูปอะไร
เป็นได้ฟักทองครับ ฟักทอง
ฟักทอง สีส้มหน่อยเมื่อกี้กินชักโครกไปแล้วผ่อนคลายด้วยการกินฟักทองแทน <laughs> แม่อันดาหยิบได้อะไร
สีเหลือง
หยิบได้หัวกะโหลก
อะไรหัวกะโหลก
หัวกะโหลกอ๋อสีเหลืองภาษาอังกฤษอะไร
สีเหลือง
Yellow
yellow
มะม่วง
มะม่วง mango
Mango
มีดอิโต้
บีดิโต้
<laughs> โอเค อร่อยใช้ได้อันนี้ถือว่าผ่านใช่ไหม
ทาน
เป็นอีกขนมหนึ่งหน้าตาดีเพราะว่ามีรูปลักษณ์หลายแบบโดยเฉพาะชักโครกที่พี่มงคลชอบกิน
ตะโคก
ชักโครกไปห้องน้ำ
เดี๋ยวพี่จะไปห้องน้ำสักหน่อยเดี๋ยวอ้วก
ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วจะแกะอะไรต่อ
เป็นช็อกโกแลตครับ
เป็นช็อกโกแลต ข้างหน้ามันเป็นรูปอะไรอ่ะไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
จริง
ฮาโลวีน
เป็นรูปอะไรอ่ะ
แฮปอะไรแหละผ่าน
Happy Halloween ของอันดาอะไรอ่ะ
แฮปปี้ฮาโล
Happy Halloween
Trick or Love
คิดอะไรคิดอะไร
ของอันดาอ่านว่า Trick or Love ใช่ไหม ของพี่มงคล Happy Halloween ก็ให้เข้ากับช่วงนี้เทศกาลฮาโลวีนใช่ไหม
โอ้ไม่มีอะไรเป็นแบบช็อกโกแลตอย่างเดียว
เป็นช็อกโกแลตอย่างเดียวก็อร่อยอร่อยนะ
อร่อย
ช็อกโกแลตสายพันธุ์หลายสายพันธุ์
กินพร้อมกัน
จริงเหรอมีสายพันธุ์อะไรบ้าง
เฮ้ยดูเจอช็อกโกแลตมันละลายแล้วมันเห็นถั่ว
จริงป่ะ
จริง
นิ่มๆเหรอ
จริงปะ
อ่ะไหน
แข็ง
ตรงนี้แข็งอ่ะ
โชว์กินโชว์กินโชว์กัดครึ่งหนึ่งกัดครึ่งหนึ่ง โอ้ยเสียงกรอบเนี่ยไหนโชว์ที่มีไส้ป่ะ
อร่อยช็อกโกแลตครับ
อ๋อสอดไส้ช็อกโกแลตน่ากินน้ำลายไหลเลยอ่ะ <laughs>
ASMR
ASMR ไหน
ASMR
อ้าว
โอ้โหเสียงดีมากเลย ASMR อันนี้ทำเสียงเอง
งำงำ
อร่อยไหมช็อกโกแลตบอนบอน
อร่อย
อร่อยน้องๆ เพื่อนๆ ไปซื้อได้ใช่ไหม
ถือผ่านไหมครับ
ผ่าน
ผ่าน
ไม่ผ่านจะหมดเกลี้ยงขนาดนี้เหรอครับ
ผ่าน
วันนี้ก็สนุกมากๆนะครับ ได้กินขนมร่วมกับพี่มงคลนะ เป็นขนมที่เป็นธีมฮาโลวีนทั้งหมดเลยถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆ อยากไปกินก็ไปหาซื้อได้ที่ไหน
7-11
ตอนนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ
ครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืม
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอันดาแฟมิลี่ channel นะคะ
โอเค พี่มงคลอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมเปิดคอมเมนต์นะคะ
โอเค กินต่อกินต่อ
กิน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 
<laughs>
ดูนี่จะเจอโถส้วมอีกไหม